สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำตำไส้ครับผม ตำไส้ตัน ตำไส้ตัน เป็นจั่งใดนั้น ไปเบิ่งกันเลยครับ วิธีและหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ตอนแรกพริกครับผม ใส่ชูรส เพื่อไม่ให้พริกกระเด็น น่าสิบ่เผ็ดสิ น้ำตาลปี๊บ แล้วด้วยน้ำกระเทียมดองนิดหน่อย ปลาร้าใส่เลย มะนาว มะนาว ใส่เลย ซิมครับ โอเค ใส่ครับ ใส่เลย นี่จะเป็นหอม ชีฝรั่งหรือหอมเปรย์ แล้วก็สิเป็นเขือเทศครับ ใส่เลย เรียบร้อยครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ตำไส้ตัน เรียบร้อย ครับผม เสร็จเรียบร้อยสำหรับตำไส้ตันครับ ตำไส้ตัน นี่ครับ ไส้ตัน อันนี้จะกินกับน้ำพริกแจ่ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม กดไลค์ กดติดตาม ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง นี้สำบายดี สวัสดีครับ